นายตำรวจลักมวยไทยอีกคนหนึ่งครับ พี่รบพระราม 9ครับอ้าวคู่นี้ครับเดินทางมาถึงคู่เอกของรายการนะครับมุมแดงนี่แสนซนเอราวัณครับ126 ปอนด์ครับเจอกับยอดอีสานทีเด็ด99นะครับหรือว่าอีสานใต้ศิษย์เชฟบุญธรรมครับ เดี๋ยวดูครับ ประเภทอาวุธหนักแรง ทรงบู๊กล้าเตะกล้าต่อยก็มุมแดงแล้วครับ ส่วนหลักเหลี่ยมฝีมือครับประเภทบุญครับ มุมน้ำเงินครับบู๊กับบุญนะครับ ช่วงหลังๆของแสนซนนี่มีแพ้เดชชยานะครับน็อกยก2พีรพัฒน์ พลิกแพ้สามารถปิ่นสินชัยแล้วก็ล่าสุดนี่ต่างศึกไปชนะคะแนนยอดพรัญชัยครับ ส่วนยอดอีสานหรืออีสานใต้นะครับมีชนะคมเกียรตินะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายนี่ไปแพ้ความใหญ่ของเพชร9ล้านสิงห์มาวินที่ราชดำเนินแห่งนี้ครับ
นี่ครับ คู่เอกครับ ถือว่าเป็นคู่ที่ไฮไลท์ น่าติดตามเลยครับคู่เอกคู่นี้ ก็เรียนแจ้งรางวัลจากแอนตาซินยังคงเหมือนเดิมเลยครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยนะครับแอนตาซินจะมอบรางวัลให้ทันที 10,000 บาทแต่ถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางรับไปถึง 30,000 บาทด้วยกันและกรณีที่นักชกครับเกิดแผลแตกแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาทด้วยกันต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นนะครับ โดยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอด วันนี้ก็แจกไปแล้วนะครับแผลแตกให้กับก้องพนัสนออนุวัฒน์ยิมโอ้ยนี่ครับมาประสานแข่งกัน โอ้ท่านผู้ชมชาวต่างชาตินี่เพิ่งยกแรกนี่เริ่มเอื้ออึงเอื้ออึงแล้วครับยกกล้องโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปวิดีโอกันเป็นการใหญ่เลยครับคู่เอกนี่ครับจิ้มลำตัวไปแสนโซน
โอ้มีหมัดนะครับซ้ายหน้าคอยจิ้มลำตัวไว้ครับแสนซน อยู่กันใกล้ๆนะครับแล้วก็ออกกันลำหนักๆด้วยครับขวาเตะจ่อไปครับ
อีกคนหนึ่งบูอีกคนหนึ่งบุญเลยนะครับ กรรมการจิรศิลป์ศิลารัศกุลชี้ขาดด้านบนนะครับ ประเมศตึกดีสาตาสุภาใสแล้วก็ชนินเทพสุพรรณให้คะแนนครับ แชมเปี้ยนชนแชมเปี้ยนครับแสนซนนี่แชมเปี้ยน2รุ่นนะครับช่อง True for You ครับ ผมจำได้แม่นเลยครับ105 ปอนด์นี่ ได้มาจากแพรวพราว เพชรพราวฟ้านะครับตอนนั้นนี่ชิงกันที่สนามมวยนานาชาติรังสิตล็อกถล่มเลยครับ แล้วก็มาได้อีกรุ่นหนึ่งในรุ่นฟลายเวทนะครับ112 ปอนด์ ส่วนยอดอีสานนี่ก็แชมป์มวยรอบนะครับแชมเปี้ยนมวยรอบ CP ครับในรุ่นเฟเธอร์เวท เป็นมวยที่จุกจิกชกยากแหละครับ ในช่วงท้ายหมดยกที่1ครับ ชมโฆษณาแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาซัดกันยก2ครับ
ประกันตัวถังปลอดผุด้วยกันอีก 10 ปีนะครับ 21 โชว์รูม 19 ศูนย์บริการครับ ใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหน เรียนเชิญครับ ไปที่โตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับต้องขอบคุณครับคุณอดิเรกศรีประทักษ์ท่านประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ขอบคุณท่านดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ครับรองประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน DTAC 2 5G Happiness Express สัญญาณความสุขเร็วแรงทั่วไทยครับพร้อมด้วยผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกธุรกิจ 5 ดาว สร้างงานสร้างอาชีพโทร 028008000 พร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับคู่เอกนำรายการของเราครับ ประเดิมศักราชใหม่ครับในการทำงานของโปรโมเตอร์โบ๊ทของเราครับ ในศึกเพชรยินดียกนี้ยก2นะครับก็ปักหลักแลกกันใกล้ๆเลยครับ แสนสนในผลงานล่าสุดก็ชนะคะแนนยอดพลันชัยครับ ที่เวทีมวยราชดำเนินแห่งนี้ครับแต่ว่าครั้งนั้นเป็นการจัดของสายศึกเกียรติเพชรครับมีปักศอกด้วยครับยอดอีสาน ฟอร์มล่าสุดแพ้คะแนนให้กับเพชร9ล้านสิงห์มาวินนะครับ ก็ต่อยในการทำงานของโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชร เหมือนกันครับ ใกล้ๆครับแหมวันนี้ยอดอีสานเปลี่ยนสีเสื้อมาใหม่ครับไม่ถอยด้วยครับปักหลักดวลกันเลยครับ
โดนกันแบบนี้เดี๋ยวรู้แล้วครับไม่คลายก็คลายละ ขวาขึ้นยาวๆสูงๆครับแข้งของยอดอีสานครับเตะจ่อไปครับ มาซ้ายหน้าคอยต่อยท้องวันนี้เห็นหลายจังหวะแล้วนะครับและลูกเตะจ่อของแสนซนนะครับหมัดมาเตะจ่อล่างคืนไปครับ
นี่ครับ ว่าประเภทแหมออกไม่บ่อยแต่ว่าออกทีแบบเน้นเน้นเข้าโอ้ยอ้าวอ้าวนี่ครับโอ้โหเต็มเต็มเลยครับเต็มเต็มเลยครับโอ้โห ยางแตกเลยครับโอ้โหจบเลยครับยก2มา1นาที56วิครับโอ้ยแม่โอ้ยเข่าบิดเลยครับโอ้ยโอ้ยนี่ครับ โอ้โห ว่าไม่ไหวจริงๆครับโอ้โหยอดอีสาน โอ้ยอาวุธแกแรงครับแสนซน นี่ครับจบยก2 1นาที56วินาทีครับโอ้ นี่ครับอาจารย์จิรศิลป์ชูมือให้ผู้ชนะของเราครับแสนซนเอราวัณครับโอ้วันนี้มาเช็คบิลเร็วเลยครับชนะน็อกยกที่2นะครับชนะน็อกยอดอีสานทีเด็ด99โอ้โห นี่ครับแต่ว่าคุณหมอขึ้นไปดูแลแล้วละครับก็เดี๋ยวปฐมพยาบาลกันแล้วครับตอนนี้ดูไฮไลท์ช็อตเด็ดเดี๋ยวดูครับมาลำตัวแล้วก็นี่ครับโอ้โห เข้าข้อต่อนี่ครับโอ้โห โอ้ดูครับ โอ้นี่ครับจังหวะ super slow นี่แบบเห็นชัดๆเลยครับ โอ้ปกติหัวจิตหัวใจแกก็แบบเต็มร้อยเกินร้อยอยู่แล้วครับฝ่ายน้ำเงินยอดอีสานแต่ว่านี่ครับว่าน่าจะเจ็บมากๆเลยครับ นี่ครับโอ้โห จบเร็วเหลือเชื่อตอนนี้เราจะพักกันก่อนคู่เดียวนะครับ